ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่เอจาก Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับRoblox Map Anime Adventure อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับ ID ของคุณบาร์นี่นะแฮมเตอร์ไม่มี S นั่นเองนะครับนะตอนนี้เราจะมารีวิวตัวอะไรกัน ตอนนี้เราอยู่กับคุณเจ็ตแพ็กที่แอบหันหน้าทางนี้นะผมให้ดูหน้าเขานะ อันนี้ตัวนี้เป็นอย่าตกใจนะว่าพี่เอารถไปจากไหนนะมันคือ skin ของบูม่านั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะ ตัวนี้ นี่นะครับโกโจ 6 Eye แต่มี2ตานะครับ ก็เรียกได้ว่า ทำยากเอาการนะ จะเก่งขนาดไหนอะไรยังไงนะเราไปรอดูพร้อมกันเลยนะ วิธีทำนะครับก็ เก็บรวบรวมลูกตานะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพลูกตาให้ดูนะเป็นแบบนี้นะ ให้ได้กี่ลูกนะครับ6ลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
6ลูกแล้วก็เราก็จะได้ลูกตาแบบสามารถใส่เข้าไปในลูกตาได้จริงๆอ่ะ1ลูกใช่ไหมแล้วก็เอาไปยัดใช่ป่ะ
เนาะ
ใช่เปล่า
มันเอาไปแลกกับโกโจพี่มันเอาหกลูกไปแลกกับตาสองดวง
ใช่นั่นแหละเอา6ลูกนั่นแหละเอาลูกตา6ลูกนะมาทางนี้เลยนะตามมาเลยนะบึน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 ทางนี้นะ เดินมาหาเจ้า NPC คนนี้เลยนะที่กำลังยืนทำเทคทำเก้ทำเท่นี้อยู่นะ เขากำลังยืนให้เราอัดหลังเขานะว่าเขาหันหลังให้เรา
ฮะ
ฮะกดคุยได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็กดไปได้เลยนะสำหรับคนที่มีเจ้าโกโจนะเนี่ยก็
โคตรสวย
กดได้
กลางอาณาเขต
กลางอาณาเขตดูดิครับ สวยมากนะประมาณนี้มันเจแพ็กก็เข้าได้ใช่ไหม
มีโกโจมีโกโจเลยเข้าได้
นะถ้ามีโกโจก็เข้าได้นะครับนะ สวยงาม
นี่เลยโกโจ
โอเคไปกลับมาที่ล็อบบี้กัน โอเคครับผมเราจะมารีวิวกันเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา นะครับ มันแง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 นไปเลยครับเปิดมาเลย Planet Namek
กำลังวิ่งไป
นะครับ
วิ่งไปผิดฝั่งกำลังวิ่งไป
อยู่ห้องนี้เลย นั่นมันตัวที่หลายคนอยากได้เอลซ่า True Heart
ฮะ
หลายคนอยากได้ตัวนั้น
อะไรนะพี่ ลืม นี่ไงต้องใส่ตัวนี้
นี
เดี๋ยวเฟี้ยว
่ ว่ะ อยากขิงว่าตัวเองก็มีของแร
ตีแรงนะแต่ตอนนี้มันยังไม่ออกตู้นะใครทันก็สุ่มได้นะยังไม่ออกตู้ยังมีเวลาอยู่แต่ใกล้หมดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเอามาเหมือน ID บานนี่นะครับ ID นี้นะเขาก็จะทำอีกตัวนะซึ่งเขาก็อยากได้ ID ให้ครบนะครับ3ตัวนะครับก็จะเอาเป็น True Heart อีกตัวนึงจะได้ครบพอดีนะฮะ
ก็คือถ้าเขาได้ทัวร์อีกตัวหนึ่งคือจากสองหัวใจเขาจะมีสี่หัวใจแล้วถ้าเขาได้เรื่อยๆเขาจะกลายเป็นวูซันใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้อง ก็จะกลายเป็นโคตร True Heart
จะเป็น four heart แทน
<laughs> ไม่ too hard แต่เป็น four hard
เฮ้ยไม่พี่เขาสุ่มเอลซ่าสามตัวได้ two heart สามตัวเป็น six heart เหมือนโกโจโนสกาย
ซิกหาย <laughs> โอเค เข้ามาในด่านแล้ว เดี๋ยวเรารอฟาร์มเงินสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันเลย โอเค มา ก็
ไปฮะ
ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเราจะมาดูตัวนี้เลยก็โกโจลงมาเป็น Circle LE นะ ลงเลยครับผม ค่าลงที่ 1,600 นะ แพงใช้ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ นะ เป็นตัวที่ ทำยากนะ บอกเลยทำยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้าม 3 ด้วยนะ เพราะงั้น damage อาจจะเหลื่อมไปสักหน่อยนะครับนะลงมาก็มีท่ากดเลยเห็นไหม นะครับ กดให้ดูก่อนแล้วกันนะ สักรอบนะฮะ ว้าว
กลางอาณาเขต
อ้าวลืมขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า อธิบายไงดี ลืมเปิดเอฟเฟกต์ขอโทษนะเปิดก่อน โอเคอ่ะ ดูท่าตีกันสักนิดนึงนะ เสกบอลปาไปนะฮะ นะขออภัยด้วยนะ ใครที่ดูช่องเราตั้งแต่คลิปแรกของโกโจนะฮะ ยอดวิว700 กว่ายังไม่ได้โชว์ gameplay ดูในนี้แล้วกันนะนะอ่ะท่าแรกนะครับเป็นการปาบอลไปนะ jetpack ดักหลังเนาะโอเค อ่ะ
แล้ว
สวยนะถือว่าเอฟเฟกต์สวยนะครับนะ เรามาดูกันซิว่ายังไงอ้อนิดนึงนะครับทุกคน เวลาลงเนี่ย ถ้าเกิดเปลี่ยนตัวสแปมมันจะยังติด cooldown skill นะ เพราะงั้น ต้อง บริหาร skill ดีๆ แต่ cooldown เร็วนะครับ cooldown เร็วมากนะฮะ
ประมาณนาทีหนึ่งพี่ประมาณนาทีหนึ่ง
ใช่ใช่ เร็วนะ เร็วอยู่นะ เพิ่งกดไปเมื่อกี้เองนะ
เร็วแรงทะลุเราก็ไม่ใช่
โอเค อ่ะ การใช้ Ultimate Void Ultimate Void นะ เป็นการทำอะไรไปดู กดเปี้ยง
กลางอาณาเขต
บูม โอ้ แล้วก็ ตีสวยงามมากทุกคน นะครับ หยุดนานนะ หยุดนานเลยนะ แต่เมื่อกี้เหมือนที่หยุดแล้วเห็นสัญลักษณ์แปลกๆ มันบัฟอะไรหรือเปล่า
มันเพิ่ม damage ให้ตัวเอง100%ก็คือ คูณสองอะ damage มันคูณสองขึ้นมา
นะถือว่าเก่งนะครับนะก็บูเก่งเลยนะทำยากสมแล้วที่ยากนะ โอเค ใช้เงิน 2,000 ครับ อัพขึ้นขั้นถัดไป damage base ลงมา 3,200 หรอ อุ้ย เยอะนะเนี่ย นะ อัพเลยแล้วกันโหต้นเกมได้เลยนะ แต่มันใช้เงินตั้ง 1,600 นะ ก็โอเค นะครับ อ่ะ 2,000 นะ อัพขึ้นเป็น 6,000 เลยนะ โอ้โห เยอะมากนะฮะ เป็น 6,541 นะครับ ตีอยู่ที่ 7.6 วิ ระยะ 13.7 นะ อัพขึ้นไปอีก 2,500 นะครับ damage พุ่งขึ้นเป็น 8,500 นะ ตีความเร็วตีเนี่ยลดลงมาแล้วนะ เป็น 7.1 นะ ระยะก็เพิ่มขึ้นนะฮะ เป็น 3,500 นะครับ ขึ้นท่าใหม่นะ reverse rate reversal rate นะ ถ้าครบ 4 ใบ reversal 4 ใบก็จะได้รับ อะไรครับคุณชิแพ็ก
อะยูโรซอ
reversal 4 ใบ
เอาแล้วความทรงจำกูหายไปแล้วเด็กอะไรวะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละโอเคอ่ะกดอัพไปเลยครับ 3,500 Reversal Rate ปั้งเข้าไปเป็น Full AOE ในทันทีนะครับนี่ระเบิดพลังดูท่าสักนิดหนึ่งนี่
อืม
ดูสายตาครับวี ตู้มมาคุม นะดีมากครับ7 วิเท่านั้นวี
บึ้ม
คูม นะ
วีดบึ้มวีดบึ้มวีด
โอเคใช้เงิน 4,500 นะครับอัพขึ้นขั้นถัดไป damage พุ่งไปที่10,000แล้วนะ 14,465 นะครับเวลาตีที่ 6.7 วิแล้วนะถือว่าเยอะนะฮะ 15.8 นะครับ ระยะนะครับใช้เงิน 5,000 อัพขึ้นขั้น 5 ครับผมเป็น
อืม
15,698 นะ เวลาตีที่ 6.7 วิ 15.8 ระยะตีนะครับ นะดูอีกสักรอบก่อนจะขึ้นท่าถัดไปนะครับวิดบูมวิดบูมนะ เจ้า Reversal Red นะ
วีด บึ้ม
ตูมหยุดเวลาได้ด้วยเหมือนก็อดค็อกเลยนะฮะ Reversal
อ๋อโอเคนึกออกแล้วเด็กอะไร
จบแล้วผู้ชายคนนี้ใช้เงิน 6,500 ครับขึ้นขั้นถัดไปนะท่าเปลี่ยนนะ ชื่อท่า Hollow Purple นะHollow Purple นะครับ ไปกดเลย 6,500 ครับป้าบ เปลี่ยนท่าใหม่วีตูมยังท่าครั้งถัดไปครับนี่ไงยิงมันเป็นสีม่วงเป็นทางยาวเลยนะ เล่นได้ทั้งฟูลแล้วก็ทางยาวนะ ดีอย่างนะครับตรงที่ท่ากดเนี่ยเลเวลแรกลงมาก็ลงกดได้เลยนะเพราะงั้น มันดีมากๆเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้นะครับ แถม damage นี่คือไม่เป็นรองใครอยู่ที่ 26,000 นะแรงมากๆนะฮะดูอีกสักรอบคุ้ม พังยันพังทั้งดาวจังหวะนี้นะฮะ โอเค อ่ะจะกดอัพครับ 9,000 นะขึ้น damage เป็น 32,000 เลยนะ 32,705 นะ เวลาตีอยู่ที่ 6.2 วินะครับระยะที่ 37.9 นะ ถือว่าแรงมากนะครับตัวนี้ damage เวอร์มากนะใช้เงินอีก 12,000 ครับขึ้นขั้น 8 ครับผม damage เป็น 39,000 โอ้โหแรงมาก โคตรแรง 39,000 นับตี 5.7 นะฮะแล้วก็ระยะเป็น 39 นะก็ถือว่าทั้งเกาะนี้แล้วนะตอนนี้คือคุมทั้งเกาะนะครับ นะ skill กดก็ยังโหดอยู่ใช้เงิน 14,000 ครับขึ้นขั้น 9 ตันที่ขั้น 9 นะครับ damage เป็น 45,787 ระยะตีที่ 42.2 เวลาตีอยู่ที่ 5.7 วินะครับ แล้วก็
อืม
แรงมากจะบอกมาให้แรงมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูท่าอีกสักรอบหนึ่งนะ วีประสานยิงหยาแล้วยิงปิ้วนะติดเกราะ โอเคเดี๋ยวจะกดแบบหยุดเวลาให้ดูนะครับมาดูกันช้าๆนะ มันจะขึ้น ปิ้งบวก 100% แล้วยิงปิ้วไปเลยนะ damage อยู่ที่อะไรบวก 100%
901,000 ไม่ใช่ 990,000
โอ้ 90,000โอ้ 90,000เยอะมาก นะครับ โคตรเวอร์ โอ้โห ดูที่ damage แรงมากนะฮะโอเคอะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง buff กันหน่อย นะครับอ่ะวางเลยครับคุณจะได้ ซากุระอีก 10% ติด 50,000 แล้วครับ จาก 40,000 กว่าขึ้น 50,000 นะ โอเคอ่ะ วิ่งมาบวกอีก 10% เป็น 60,000 นะครับ 61,812 นะครับตีอยู่ที่ 5.7 นะฮะ 61,000 นะถ้าได้ buff แล้วก็ buff ระยะเป็น 61,000 นะตี 5.1 วินะครับโคตรโคตรเลยนะเดี๋ยวรอ กด buff ตอนที่ damage เพิ่ม 100% หน่อยดิว่าจะยังไงนะเดี๋ยวพี่เอบอกอ่ะตอนนี้กลับมาสภาพเดิมก่อน เป็น 53,000 นะเมื่อกี้ 61,000 นะถ้าเรากด buff ถ้า Ultimate Void นะแล้วเออร์วินกด buff ด้วยเนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหนนะอยากจะดูเหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวกันไหมนะ ถ้าเรา buff ก่อนเนี่ยมันจะนับเปอร์เซ็นต์ของเออร์วินด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องลองดูอ่ะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวให้เออร์วินกด buff ก่อนนะ กดเลยแล้วก็กด Ultimate Void ครับผมไปเช็ค damage กัน
อืมนับ
นับครับเป็นแสนนะครับ 176,000 โคตรเยอะ โคตรเยอะนะฮะและเดี๋ยวพี่ลองกดแบบ ไม่ต้อง buff เออร์วินก่อนนะเดี๋ยวพี่จะกด Ultimate Void แล้วก็ให้น้องกด buff ทีหลัง โอเคไหมอยากรู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า
ได้ได้
ว่ามันนับตอนนี้มันนับเปอร์เซ็นต์เข้าไปคูณด้วยอยากรู้ว่ามันจะนับตอนที่เรากดแล้วหรือเปล่า ว่าถ้าเรา buff 100% แล้วเนี่ย buff อีก25จะแรงขึ้นเปล่ามันจะเป็น125หรือเปล่า ยังไงนะเดี๋ยวรอดูสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวขายซากุระทิ้งแป๊บ
นะครับ ไม่ถึงนาทีนะแป๊บเดียวเองนะทุกคนนะเนี่ยจะเต็มอีกแล้วนะตอนนี้คือเหลือประมาณ2คืบนะแป๊บๆนะ น่าจะครึ่งนาทีมั้งเนี่ย เร็วมากนะ เป็นตัวที่สุดมากเลยทุกคน นะครับใครมีเวลาก็หานะครับก่อนที่แพทจะอัพนะเพราะงั้น ถ้าไม่มีก็อดนะ โอเคอ่ะเต็มแล้ว jetpack เดี๋ยวพี่จะกด Ultimate Void นะแล้วน้องก็ค่อย buff มานะครับ
ไปเลย
ไปกดเปี้ยงโอเค Ultimate Void ปึ๊บกด buff ก็บวกอยู่ดี 170,000
เท่าเดิม
ใช่ งั้นสรุปก็คือสามารถ ยังไงก็ได้นะจะทำยังไงก็ได้นะไม่ว่าจะ buff ก่อน buff หลังก็ ขึ้นแสนเหมือนเดิม นะครับ นะโอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีว่าลงได้กี่ตัวนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว3นะเหมือนตอนล่างต้นนะครับ3ตัวเท่านั้น
เออไอพี่ผมอยากรู้อะถ้าเรากดไอ ulti มันอะไอหยุดเวลามันอะแล้วตัวอื่นจะได้
ฮะ
buff ของมันด้วยไหม
อันตัวอื่นจะได้ buff ยังไงอ่ะ หมายถึง 100% น่ะเหรอ
ก็คือไอ โกโจตัวอื่นเออใช่จะได้ buff 100%ของมันไหมโกโจตัวอื่น
งั้นเดี๋ยวพี่วางโกโจตัวอื่นก่อน แล้วเดี๋ยวอัพให้ตันด้วย โอเค 50,000 อยู่ใกล้ซากุระนะ เดี๋ยววางใกล้ๆเออร์วินหน่อย อยากรู้
เออ
cooldown เป็นตัวเดียวกันนะฮะเห็นไหมคลิกตัวไหนก็เหมือนกันนะจะเต็มแล้วและตอนนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะแพ็กดูตัวอื่นนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะกดให้นะ
ได้
หมายถึงว่าให้พี่กด buff ของพี่ก่อนใช่ไหมกด ulti ก่อนแล้วน้องก็ กด buff มาเนาะ
อืม
โอเคอ่ะกดเลยไป ultimate วอยวิ่ง เต็มไหม
อ่ะตามนั้นเลยตัวอื่นไม่เพิ่มเพิ่มแค่ตัวที่กด
ตัวอื่นไม่เพิ่มเพิ่มตัวกดนะโอเค นะครับก็เป็นที่รู้กันนะว่าเก่งขนาดไหนนะครับขึ้นแสนนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครอยาก เห็นยังไงเดี๋ยวพี่เอทำสรุปให้อีกทีนะว่ามันหายังไงนะครับนะมันยังมีคนทำคลิปเยอะแล้วแหละแต่ก็เชื่อว่ามีอีกเยอะที่ยังหากันไม่ถูกนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนะโอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ